ตื่นยามมื้อเช้า ข้อยก็หาแต่แนวกิน โอ้ยเว้ามาข้อยละวิน สิเฮ็ดหยังกินน้ออีพ่อ เป็นยูทูบเบอร์ มันจังมายากกะดีกะดอ สิเฮ็ดหยังกินน้อพ่อ สิไปต่อหรือสิเศร้า เว้าแค้นแค้น ข้อยก็เป็นคน มักม่วน ก็ย้อนความสุขล้วนๆ จึงได้หวน มาเป็นยูทูบเบอร์ ยูทูบเบอร์น้องใหม่ มีทั้งกินทั้งห้อง น้องใหม่อยู่ในวงการ หากว่าเจ้ารำคาญเอ้า ปลูกซะเป็นพี่น้อง มีเฝ้ากดแชร์ กดไลค์ ยูทูบเบอร์น้องใหม่ Ow-Ti-Sabai-Jai-By-Nang ย้อนโควิดจังเป็นหลายตังไปว่ากะสั่งบ่สนคำเพิ่นว่า โอ้ยสนใจ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม หลังเลิกงามซะโอ้ยอยากปลูกเอาปลูกที่เป็นพี่น้องในดำๆนี่ มันสิเป็นอยู่บ่โอ้ย ปลุกผีลุกแล้วมาปลุกผีลุก บ่ฮู้ว่าสิเป็นบ่เป็นอะ ย่อเข้าบ้านมันก็สิตายคือเก่าสินะ ที่ว่าผักเกษตรนี่บ่ตายนี่ยอมยอมอีหลีพี่น้อง เป็นไงผักเกษตรเด้อ ผักต้นกฐินนะต้นกฐินไม่ตายนะท่านผู้ชมนะ เย้คนตัวใดพี่น้องเต็มเฮียนเขาอยู่จื้อคืออยู่ เอาเราสิไปเก็บมากินกับตำบักหุ่งกัน ที่หอดน้องวันเด้ น้องวันมา มื้อนั้นเฮ็ดหยังไปซุปบักมี่เฮ็ดหยังไปวะ มาป่นบ่ ก็ได้เด็ดผักเกษตรไปนำแม่นบ่ไปไปฝากเพิ่นบ่ เพิ่นเป็นแม่ผู้ใหญ่บ้านเด้ เพิ่นเป็นผู้โฆษณาขายกับข้าวให้ ก็ได้เก็บผักเกษตรไปฝากเพิ่นเพิ่นว่าสิเก็บไว้ถ้ากินกับตำบักหุ่งพะนะเอ้าแทนที่สิกินกับเอ่อซุปบักมี่เนาะแม่นบ่ <laughs> บักหุ่งเหิมนะพี่น้องเด้อมะฮุงเหิมก็หมายถึงหามนะพี่น้องภาษาอีสานเขาจะเรียกเหิมนะพี่น้องโอ้ยจงว่าจะตำอื่นอีกก่อน อันน้ำเหิมนี่ไหมเนาะ พุ่นน่ะ ว่าตำหน่อยๆเด้ ก็สิตำหลายบ่หยังพี่น้อง ขี้คร้านตำอีกแหม เวลามันอยากมากเนาะ จงไว้จะกินมันจักสองมื้อพุ่นพี่น้อง ตำหลายๆ ย่างปลาแซลมอน อุ้ยปลาหยังก็ปลาซาบะ สิแกงอ่า แกงไตปลากัน คืออยากกินแกงไตปลา ใส่กระเทียมได้หลายกันแซ่บ ปึ๊บพอแล้ว อืม โอ้ไหม้แล้วท่านผู้ชมไหม้แล้ว อืมหอมแต่หอมมันหอยว่ะ ย่างปลาว่าจะแกงกันไหมเนาะโอ้ย แกง เพราะว่าได้บักเขือกับบักทั่วมา อยากกินแกงไตปลาหัวกระปุ่นนี่แซ่บมาก ถ้าได้แท็กท่านผู้ชมอยู่หาท่านผู้ชมอยากกินน้ำสิมีลูกค้าผู้หนึ่งอยู่ฝั่งทางตะวันออก ผู้หนึ่งบ้านอยู่ฝั่งตะวันตกด้วยนะ <laughs> เมื่อไหร่ก็จะไม่ต้องกินก็จะแท็กมาพี่นางมีหยังกินมื้อนี้ <laughs> ตำบักหุ่งไหมล่ะเอาบ่ไก่ย่างเอามาแต่ละ <laughs> เนื้อทอดมีไก่ย่างแกงอ่อมหยังไก่สั่งใดนี่นะ เบ้ยปานสั่งก๋วยเตี๋ยวพี่น้องเอ้ยร้านนี้นั่งอยู่ปากซอยนี่ <laughs> เสร็จแล้วล่ะมาเอาแท็กกันบอกกันจ้ะ มีลูกค้าสองคน <laughs> ลูกค้าประจำ ผูกปิ่นโตไว้แล้ว แต้มแต้มบุญหมดไปเอาเงินเพิ่นโอนเงินมาให้หลายมันบ่ เพิ่นเพิ่นโอนเงินมาไว้หลายมันบ่ เออจังหักน้ำกลนจังซี่นะ แต้มบุญหมดไปมานะ <laughs> แต้มหมดแล้ว ยังอยู่แต่ละ โอ้เรื่องบักพริกก็ไปหน่อย บักพริกอีกกระปุกลูกข่อยมันหมดแล้วแหม่ บัดนี้ อันนี้ซื้อมา บ่แซ่บพี่น้องมันเป็นเผ็ดพิลีนเผ็ด เผ็ดบ่นุ่มบ่นัวลืมลืมถามท่านผู้ชมมื้อนั้นตำบักหุ่งให้เป็นได เผ็ดบ่แซ่บบ่นัวแหมมันเป็นเผ็ดพิลีนแหม บ่คืออีกกระปุกลูก เฮาคนเยอะพี่น้องบักพริกธรรมดานี่เฮาก็ บ่ปลูก ต้องปลูกต้องอีอ้วนๆต้องจงปลูกไปซั่นเยอะบ่ท่านผู้ชมว่าโอ๊ยภาษาพริกอะไรก็ได้มันไม่ใช่ท่านผู้ชม ถ้าคนเอ่อ สังเกตว่ามันบ่ว่ามันกินซื่อเนาะมันมันมีสังเกตสังกาพร้อมเนาะ ซั่นเด้ เรื่องของเรื่อง สาวได้มาแล้ว <laughs> ไปซื้อมาแล้ว ฝาแดง ฝาแดง ต้องมีเม็ดพริกติดด้วย มันถึงสีโอ แล้วก็ปูเพจด้วยพี่น้องนี่ ปูเพจนี่ สีสันสนุกว่ามีบ่มีรสชาตินะหรอก เวลาพอใส่มันกับเป็นแปลกๆ มันเป็น แกว่งๆอยู่นั่นนะ เหมือนขาดอหย่าง something อ่ะ เจ้าก็สิเอาขี้เพิงใส่แล้วมั้งเอาขีนขี้เพิงออกก่อน หลุยซะเนาะหลุยซะเนาะกูว่าแล้ว คืออยากกินกันคืออยากมันก็สิแซ่บขนาด มันนั่นลูกตำ แม่ผงาบผงเงยอยู่จะมาอยากนอนมันแม่กินส้มตำบ่บ่ อยากนอนแล้วสิแม่ว่ามัน ก็นึกว่าหมอตำ แม่ก็บอกหลายเทื่อแล้วว่าเวลาตำส้มตำให้ตำให้หลายๆนะ เราเป็นคนเยอะก็จริงพี่น้องที่ว่าเฮากินอ่า แนวกินเก่าอยู่เด้บางคนเยอะบ่กินแนวกินเก่า ปูเพจใส่ เป็นสีสันซะเลยพี่น้องแล้วโอ้ยคือใส่หลายแต่ป้าโถ สิมากินขี้ไก่โปหนวด <laughs> ขี้ข้านต้มกับปุ่นไม่ว่าต้มมาสิกินอ่ากับผักธรรมดาเนี่ยแดนแดแดนแดเนี่ยนะ กินกับข้าวเจ้าเอาน้ำนี่เนาะ อู้ ฝาแดง นั่นไปเอามาสะเพกินกันกินบ่บัดนี้ โอ้ยบ่แม่นเด้อสาวอันนี้ก็บ่แม่นเด้อสาวอันนี้มันย่ำ โอ้ยบ่แม่นทั้งสองอันสาว อันนี้ก็บ่แม่น บ่แม่นอันนี้บักพริกก็บ่แม่น ขาดทุนแล้ว ขาดทุนแล้วช่วง สอนซาดหนึ่งกับพ่อเพราะว่าเฮาบ่ เฮาบ่มีตอนน่ะเอ้ยเฮาบ่มีรับหลัง ปลาแดกเฮาบ่ได้บ่ได้ใส่ชูรส ต่อหน้าได้รับหลังหนึ่ง สอง อื้อ เสียวขึ้นอ่ะทองช่องมันเข้ม เดี๋ยวเขาไปเอาอ่ายอดกระเทียมท่านผู้ชมโอ้ยคือว่าขึ้นยาว ยอดกระเทียมท่านผู้ชม ปลูกไว้เนาะ ปลูกหอมปลูกกระเทียมอ้อมบ้านเยอะ <laughs> มันปวดมันปวด จะอดไม่ได้แล้วเนี่ย <laughs> น้ำตาลจักหน่อยกันนะ หน่อยหนึ่ง โอ้ยหัวอยู่ว่าลืมอีหยัง บ่ยืมมา ลืมซื้อกะปินงมาใส่อันต้มปลาแดก เราจะไม่ใส่เปลือกด้วยพี่น้องนะ เพราะว่ากันเฮาถ้ากินอ่า มื้ออื่นมันขม เก็บไว้มื้ออื่นมันขม น้ำเปลือกมันออกมันขม พอละมั้งแม่สิใหม่แล้วเนี่ยเบ้ยงาม แขนอันต่ำเลย ปลาซาบะพี่น้อง คืออยากเนาะ เอาพอละ จะสิตำลงข้างล่าง